ไอ้จานน่ะไอ้จาน
โอ้พอได้ ไม่ทำมี
นี่
เว้ย เอาเลยบอก
เฮ้ย
ว่าให้กว่าลูกกามูสินะว่าโออาร์อืม
เออ
จังไง ก็ลาผีบ้าโคตรมั่วเลย ว่า ไปเลย ปืนนั่นเลยปืนนั่นทาง ไอ้กระคอมันเลย ไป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 
ปล่อยเลย บอกแปลละ
หมดแปลแล้วกัน ไหวไหม
มาละ
ไหวไหม
ไม่ไหว
ไม่ไหวอ่ะ
ทานตาหน้าที่
ทาตา <laughs> ไม่ไหวทาตาหน้าที่เจน
เนี่ยแม่หน้าที่
เนี่ย
ไม่ว่าละ
อืม อะไร
มาละ
มาแล้วกัน
อืม
จะกลับบ้านไหม
กลางดี
บ้านอยู่ไหน
บ้าอยู่ อาหารอ่ะ
ฮะ
บ้าอยู่ แต่เออจ้าแต่พวกพี่นั่น
<laughs>
เว้ย
ไปก็จอยป่าเอาพี่หมูช้าเหรอด้วยอืมก็บ่อย อะไรอย่างที่เริ่มแม่ตือกลัวเอาสิแม่ตือเอาให้ท่อ ให้ท่อเลยก็จงกูมันนี่
มันติกเลย
บางกว่ามหามีว่าแบบแต่ป่าตัวท่อยาจ่อแม่เป็นนี่แหละคนตาสู้ชีวิตตี
เจ้าไม่เป็นเนี่ยแล้วเจ้าพลาป่ะ
จะจัง ว่าจะไหน
Sorry sorry
เว้ยป่าเตก็ว่าบาโต sorry โอ้โห
เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวก็แล้วว่าประมาณโลยเพลย์มั้ง
เลยยันท่อก็ระวังกี่ก็เราเป็นตัวแล้วน่ะ
ว่าเมื่อกี้จะสนนะดูนี่บลูตัวเนี่ย
เป็นตัวนะ
อืม
ใช่นี่ยาก็ระวังเป็นตัวเรื่องนี่
บลูตัววะ
เป็นตัวเหรอ
ว่าแม่คิดตัวดิบาลี
เป็นตัว อ๋อพี่เลยพี่เกเนาะ
อืม
อ่าโอเคนะ
sorry อืม
sorry นะ
ลาติไหมอ่ะ
อ่าลอตี้ไป
อืม
มันก็ ไว้ก็เกลไป นึกมาปากกี่บุทอเลย
ฮะ
แล้วมึงก็เรียนก็
น้ำน้ำมาเกมเอ
อืม
มาเกเดโฮทอลินตะเก มีต่อไปไงนี่มีต่อ ทอเลยบุ ไป คือบ้า
ไม่ใช่
ก็เลยกิริกว่าเราเจอ ลงกว่ากิริพลายนะ
เฮ้ย
จะกลับบ้านใช่ไหม
ครับ
เฮ้ย
กลับงัดกลับเลย
มาแล้วไง
กลับ
คน เออ สิตัวเลย
สิตัวเล็กเด็กขอสวคือเป็นดอนดวนนุ้ยเบี้ยดอน
เออ
ว่าตอนนี้สอนเราตอนอะไร
ขี้ข้างข้อบิวเลยค่ะเลยถ้าขี้ข้าง
เจ็บอยู่ค่ะอ๋อ
ข้อบิวล่ะ เล่นในคันที่เหรอ เล่นใคร
บ้าค่ะได้ค่ะเจ็บเลย
ถ้าคันเจอกันตัวใจ
ไม่บ้า ได้ค่ะเจ็บเลย
เจอเบีย ในกินแม่บุที่ที่น้องแต่ชื่อไหน
ที่ไหนวะ
ตีน้องวีเนาะหมูน้องวีนะ จะน่ายไหน เลยอ่ะโมปะฮีไม่ตุกลัวเนาะ ว่าก็ละสัญญาก็แบบเปลือยเลยว่าเชจะน่าย ก็เพียคุย ปากว่าเกลือจะน่ายนี่ก็ซีเจกซีเลย
ซิกี้
เย่ตัวเก๋รีวีเย่มากเก๋ มามีตัวเพีย แค่ก็อีกเลยเสือละมีกระเดือเนี่ยมาเก๋ปะ ไปกระจายกันที่ร้านกว่าเก๋เก๋ กล่าวไหมลูก
กลับได้ไหม
ตกลงมึงจะกล่าวไหม หรือว่าจะนอนนี่ ไม่ไหวแล้วผมว่าไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวแล้ว ดูครับทุกคนดูโอ้โห ดูว่าคนนี้ลูกใช้ลูกพ่อนะครับ
อ่ะ
ว่าว่าอืม เราสั่งยอดเตี้ยไปไงก็หมดแก่เลย ว่าเอาเขาเตี้ย
ปักเลยเต้
แล้วก็ความทอดเสือตีห้าเลย
อะไรฟักกับพอแท้ แล้วเราการเลิกกันได้มีตัวเลย
ว่าไงปะ
เอาวันปิ้งเลยอะไรเออเออก็ได้
ว่าไง ดูกี่มันนะพอเบอร์นะลูกนะพอเบอร์ เลี้ยอยู่
เฮ้ย
มาปังมีจะไหนมีข้อลงใช่เราเป็นไหนให้ลูกจานนะครับจะก่อนดูครับโอ้โห
เดี๋ยวมันเลยแล้วหรอ
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราตีตอนไหนเลย เลยคอโม
อันเด็กเขาเคยเป็นนั่นเลยนะครับ นั่นเลยของพอลล่านะ
ชอบชอบเว็บว่าเขาเลย
ไอ้จานน่ะไอ้จาน
พอได้ ไม่ทำมี
นี่
เว้ย เอาเลยบอก
เว้ย
มีพี่อีปากที่ร้อนเปียกกี่คัน
เลย
ปัตตาด้วยมีมีมีว้า แล้วแบบค่อยๆมีไม่ออนแก๊สเดี๋ยวเตะเตะวีเจนั่น
我们
你快给他那顾客他，来，
ไอ้จ้า โว้ย
เว้ย เอาบุกพอละค่อย จงรอดี
ไอ้จ้า
ไอ้จ้าก็เลย
พอนะกูเคย เออเอ้
ทอเลยคุณช่วย
เอ้โอ้เด็กบุกแต่แต่
เจ้า
เดี๋ยวมีเวียว่า
ได้ยังไงเนาะ
นุ่งสาธิตได้นะที่เปรเลยบริการจะนะ ว่ามีจะนั่นเนี่ยย่อยว่านักกิจว่ามูสิว่า แล้วว่า อ๋อเดี๋ยวมีค่อยไอ้เต้เต้ ตีเล่นเล่นไอ้ ว่าเช่นเราสีข้อที อ๋อไปมูมูท่ออะไร